สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็อยู่กับช่อง Beauty ขยี้หวยอีกแล้วนะคะ แนวทางลาวกลางเดือนแบบนี้นะคะทุกคน ขยี้กันไปเลยค่ะ สองและเจ็ดค่ะทุกคน สองและเจ็ดชัดๆแบบนี้ไปเลยนะคะ สองตัวเจาะค่ะทุกคน เจาะกันไปเลยค่ะ สองหนึ่ง สองสามค่ะ สองห้า เจ็ดศูนย์ค่ะ เจ็ดสี่ และเจ็ดแปดค่ะทุกคน สามตัวเจาะนะคะ วันนี้เราเจาะกันไปเลยค่ะ สามสองศูนย์ค่ะ ย้ำเลยนะคะ สามสองศูนย์ค่ะวันนี้ และ เจ็ดหนึ่งห้าค่ะทุกคน ทุกคนคะ แนวทางที่บิวให้ไปนะคะ บิวจะเอาสองตัวที่ให้ไปวิ่งรูดสิบเก้าประตูบนล่าง แต่หากใครนะคะที่ยังตามไม่ทัน แอดไลน์มาเลยค่ะที่ แอท บี ดับเบิลยู ที วาย แปดแปดแปด หรือคลิกลิงก์ด้านล่าง บิวให้แนวทางเร็วกว่าในคลิปหลายชั่วโมงนะคะ ดวงดีรับทรัพย์ค่ะทุกคน